สวัสดีค่ะทุกคน ใครยังจำมารวยได้ไหมคะ มารวยเด็กวัดนะคะ ที่โดนตีโดนทำร้ายนะคะ จนพิการนะคะ กระดูกเชิงกรานหัก2ท่อนนะคะทำให้เวลาเดินเนี่ย ขาหลังลากไม่สามารถที่จะเดินได้นะคะ ก็คือพิการเลยนะคะ แล้วก็พาหาหมอนะคะ เพื่อทำการผ่าตัด แต่การผ่าตัดครั้งเนี้ย หมอไม่ได้ confirm ว่าน้องจะเดินได้ 100% นะคะ การผ่าตัดมันช่วยให้การขับถ่ายของน้อง ดีขึ้นหรือน้องขับถ่ายได้เองโดยไม่ต้องบีบฉี่บีบอึนะคะ หมอจึงทำการผ่าตัดให้ แต่ผลพลอยได้ที่น้องเดินได้ก็คือ แม่เองอะนะคะ พาน้องไปหาอาจารย์หมอซึ่งเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการรักษาเรื่องระบบประสาทร่วมด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยพาน้องไปนะคะ นี่แม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จักมารวยว่ามารวยเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ พามารวยไปหาหมอระบบประสาท มีการกระตุ้นไฟฟ้า แล้วก็ให้ยาระบบประสาทมาทานด้วยนะคะ ก็รักษากันนานพอสมควรนะคะ มารวยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ จนปัจจุบันนี้มารวยเดินได้ อาจจะเดินไม่สวยนัก แต่ก็ถือว่าเดินได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ดีนะคะ ทีนี้เนี่ย ให้ทุกคนสังเกตตามารวย นะคะ สังเกตที่ตาของมารวย ครั้งเนี้ย แม่มีการที่จะต้องพามารวยไปหาคุณหมอเพื่อที่จะไป ถามเกี่ยวกับเรื่องของตานะคะ เพราะว่าตาข้างซ้ายของมารวยเนี่ย แต่ข้างขวาของเรานะคะ ทุกคน สีเข้มมากนะคะนะให้ดูกัน เนี่ยค่ะ สีเข้มมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราก็เลยกลัวว่ามันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับดวงตา เกี่ยวกับการมองเห็นของเขาหรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ย ก็วางแผนไว้ว่า น่าจะช่วงต้นเดือน สิงหากันยาต้นเดือนกันยานะคะ มารวย ไม่หันมาดู นะคะ อยากให้ได้เห็นกัน ก็วางแผนไว้นะคะ เดี๋ยวดูก่อน ก็คิดว่ายังไงเนี่ยต้นเดือนจะพามารวยไปดูตา เห็นชัดไหมคะทุกคน เห็นชัดแล้วเนาะ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็พาลูกหาหมอนะทุกคน เมื่อมันมีความผิดปกติขึ้นมาในเกี่ยวกับร่างกายของเขา เราก็ต้องพาไปหาหมอนะคะ การหาหมอเนี่ยมันไม่ใช่การไปหาหมอที่เป็นไข้หวัดไม่สบายก็พาไปหาหมอ เป็นนู่นเป็นนี่ก็พาไปหาหมอ เป็นไข้หวัดไม่สบายก็พาไปหาหมอถูกต้องค่ะ แต่ว่าหาหมอเรื่องของไข้หวัดไม่สบายอะไรแบบเนี้ยเบื้องต้นนะคะ หมออายุรกรรมเนี่ยดูได้ แต่ในเรื่องของระบบประสาทก็จะต้องเป็นหมอระบบประสาท ในเรื่องของตานะคะ ก็จะต้องเป็นหมอตา ไม่ใช่ว่าโอ้โห แม่นี่ดูเวอร์จังเลย เดี๋ยวต้องไปหาหมอคนนั้นหมอคนนี้ แต่การที่เราไปหาหมอเฉพาะทางโดยตรงเนี่ยนะคะ มันจะช่วย confirm ในเรื่องของอาการและการรักษาได้ดี เพราะว่าการรักษาเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราหาหมอเฉพาะทางโดยตรงเนี่ย การรักษาจะไม่ยืดเยื้อ แล้วการรักษาจะตรงประเด็น มุ่งตรงจุดที่รักษาตรงประเด็นทันทีนะคะ แม่ถึงได้ อยากไปแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไปหาหมอคลินิกธรรมดาหมออายุรกรรม แล้วเราก็ไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ เรื่องง่ายๆที่หมอทุกคนรู้ อันนี้แม่ไม่ได้ว่าคุณหมอนะคะ เพราะว่าการที่เรียนหมอเฉพาะทางโดยตรงต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนพอสมควรนะคะ แม่ก็เลยคิดว่าการไปหาหมอที่เฉพาะทางโดยตรง หรือโรคเฉพาะโรคโดยตรงเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ย รักษาเขาเรียกว่ารักษาลูกได้โดยตรงโดยที่ไม่ใช่งูงูปลาปลาไม่ใช่งมเข็มในมหาสมุทรก็จะได้หายเร็วขึ้น เหมือนกับมารวยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปหาคุณหมอตาที่รักษา บุญรอดโดยตรงนะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่าตาน้องเป็นแบบเนี้ย รักษาได้ไหมหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรถ้ารักษาไม่ได้ แต่ว่าตาเขามองเห็นปกติก็ไม่ได้ทำการรักษาอะไรนะคะ เพียงแค่อยากรู้เฉยๆว่าเขามองเห็นชัดไหมเขา มีอันตรายเกี่ยวกับดวงตาหรือระบบประสาทอะไรหรือเปล่าเท่านั้นเอง ก็เลยมาบอกเล่า 90 ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งลืมเลือนมารวยไปนะคะ ทุกคนมารวยสู้มาก อยากให้ทุกคนไปดูคลิปเก่าๆของมารวยที่มารวยสู้ขนาดไหนไปดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคน